ลูกศิษย์ปู่พวกมึงอยากเห็นเทวดาไหม มันไม่ยากเลย ถ้ามึงเห็นคนที่มีจิตใจดี ใจเป็นบุญเป็นกุศล พูดดีทำดี ทำแต่ความดี มีความสุขอยู่ในตัวของตัวเอง ไม่พูดใส่ร้ายคนอื่น ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ไปอิจฉาริษยาคนอื่น แล้วก็ไม่ไปดูถูกคนอื่น ทำตัวเองให้มีความสุข อยู่ในศีลในธรรม วันๆฟังแต่ธรรมะ สวดมนต์ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเทวดาอยู่ในร่างมนุษย์ ถ้ามึงได้เจอได้เห็น จงคบไว้นะ คนพวกนี้เนี่ยแหละหาได้ยากมากเลย ดีกว่าไปหาคนที่เป็นมาร คนที่เป็นมารถ้ามึงได้เห็นจงรีบหนีออกห่างนะ มารมันจะดูง่ายมาก จิตใจเขาจะฟุ้งซ่านไม่สงบรุ่มร้อน คอยอิจฉาริษยา คอยดูถูกคนอื่น คอยเหยียดหยามคนอื่น คอยแกล้งดูถูกให้ร้ายคนอื่น แล้วคอยเห็นดีคนอื่นไม่ได้นะ ใครได้ดีก็มักจะอิจฉาริษยา เนี่ยแหละเขาเรียกมาร แล้วก็พวกคนพวกนี้จิตใจมันล้อมลุ่ม วันๆชอบหาเรื่อง หาแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ไม่หยุดไม่หย่อน เนี่ยแหละเขาเรียกมารนะ ถ้าลูกศิษย์เห็นคนพวกนี้ประเภทนี้ ก็ให้รีบถอยห่างนะ มันไม่ดีหรอก เอ็งอยากจะคบเทวดาหรือคบมารนะ ลองคิดดูเอานะ ลูกศิษย์ปู่